สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมนะครับ SpaceCab 1.9 S นะครับ ก็วันนี้พาชมเป็นสีขาวแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาครับ เครื่องยนต์ 1.9 150 แรงม้านะครับโฉมใหม่ 2024 มีอะไรบ้างครับจะพาชมตั้งแต่หน้าใหม่หมดนะครับ ตั้งแต่ไฟหน้าครับ multi-reflector อันนี้เป็นการดีไซน์มาใหม่นะครับ แล้วก็มีช่องระบายอากาศ air curtain นะครับนี่ครับทำให้ระบายประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับ กระจังหน้าใหม่นะครับ T Dimension สวยงาม ฝากระโปรงใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ ก็คุณลูกค้าซื้อรุ่นนี้แล้วเนี่ย สามารถใช้ขับเดิม ใส่หลังคา โหลดแต่งซิ่งทำได้หมดเลยนะครับ ตัวรถเดิมๆก็จะเป็นล้อกระทะ 15 นะครับเนี่ยครับพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับ นี่ครับมาดูด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นปัดน้ำฝนนะครับ ตัวนี้ฉีดจากตัว body รถนะครับ แล้วก็เสาอากาศอยู่ด้านบนนะครับ กระจกด้านข้างเกรด S เนี่ยจะเป็นสีขาว หรือว่าสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวที่ตัวแก้มนะครับ แล้วก็มีคำว่า Space Cab ที่ตัวประตูครับฝานะครับ มือจับดำนะครับ ภายในรถนะครับก็สวยงามครับ เป็นโทนสีดำนะครับแผงข้างเป็นผ้านะครับ พร้อม central lock กระจกไฟฟ้านะครับ คอนโซลภายในเป็น ดำนะครับ มีช่องสำหรับวางของนะครับ ใหม่ที่ตัวจอสัมผัสตัวนี้เป็นจอสัมผัส 8 นิ้วนะครับนี่ครับสามารถรู้องศารถนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ USB-C ให้ แอร์พร้อมนะครับ เกียร์ manual 6 speed นะครับ อันนี้พาชมครับ ภายในก็เป็นเบาะผ้านะครับนี่ครับ สีดำนะครับ เดินด้ายสีบรอนซ์นะครับ พาชมตัว cab นิดนึงนะครับ cab ก็ถือว่ากว้างนะครับคุณลูกค้าครับนั่งสบายนะครับ มีเบาะ cab ให้นะครับ ใต้เบาะ cab ก็จะมี ที่เก็บเครื่องมือแม่แรงนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับล็อกแน่นนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็มาชมด้านท้ายนะครับ ของตัวเกรด S ใหม่นะครับ นี่ครับฝาท้ายใหม่ครับดีไซน์มาใหม่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วเขียนคำว่า ISUZU D-MAX นะครับแต่ตัวนี้มีมือจับกล้องหลังนะครับนี่ครับกล้องชัดกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้ครับ มาชมด้านขวาของตัวรถนะครับ ก็ติดตั้งแม็กไลเนอร์ให้พร้อมนะครับล้อเนี่ยเป็นล้อกระทะ 15 พร้อมกับยาง Bridgestone นะครับถือว่าตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับ คุณลูกค้าก็ขับเดิมก็ได้โหลดก็ได้นะครับ แต่งซิ่งก็ได้นะครับ มีไฟ เบรกนะครับดวงที่ 3 ให้พร้อมนะครับ มาชม ด้านผู้ขับขี่นะครับ นี่ครับแผงข้างนะครับ ก็จะมีที่วางแก้วนะครับ มีที่พักแขนนะครับ มี central lock กระจกไฟฟ้านะครับ ปุ่มปรับกระจกบานข้างมีให้พร้อมนะครับ เบาะผู้ขับขี่ก็เลื่อนได้เอนได้นะครับ ตัวนี้ครับ มาดูที่พวงมาลัยครับพร้อม multifunction ดีไซน์ใหม่นะครับเบรก ABS Airbag คู่นะครับ แล้วก็เรือนไมล์ก็ดีไซน์มาใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ ภายในเป็นโทนสีดำนะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีบรอนซ์เงินแล้วก็สีเทาแลมโบให้เลือกนะครับ นี่ครับด้านหน้าของตัวรถนะครับก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับดาวน์รถต้นเพียงแค่ 5% ครับหรือติดต่อที่ Facebook สมนึกอีซูซุออนไลน์ YouTube สมนึกอีซูซุออนไลน์เบอร์มือถือ ID Line นะครับ 0814986781 ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ